ช่วงนี้ไปติดตามความเคลื่อนไหวที่ทำเนียบรัฐบาลกันบ้างค่ะ คณะรัฐมนตรีรับทราบผลการดำเนินการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน เจ็ด วันอันตราย ช่วงเทศกาลปีใหม่ เบื้องต้นอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ระบุภาพรวมความสูญเสียลดลงกว่าปีที่ผ่านมา คุณปวีณาฟักทองรายงานสดจากทำเนียบรัฐบาล เชิญคุณปวีณาค่ะ
ค่ะคุณนิสาการคุณจันทิมาคะการประชุมคณะรัฐมนตรีครั้งนี้ถือว่าเป็นนัดแรกของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะซึ่งนอกจากเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยการใช้ยางภายในประเทศเพื่อยกระดับราคายางพาราแล้วเรื่องของอุบัติเหตุช่วงของเจ็ดวันอันตรายซึ่งวันนี้ปภ.ได้เพิ่งปิดศูนย์ไปจะมีรายงานให้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีรับทราบด้วยซึ่งเบื้องต้นที่ประชุมยังเห็นว่าแม้ตัวเลขจะลดลงไปแล้วแต่ก็ยังไม่เป็นที่น่าพอใจค่ะ โดยนายฉัตรชัยพรหมเลิศอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภ.นะคะได้เข้ารายงานผลการป้องกันอุบัติเหตุทางถนนเจ็ดวันอันตรายในช่วงเทศกาลปีใหม่ต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเพื่อสรุปต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเบื้องต้นตัวแรกตัวเลขความสูญเสียจากอุบัติเหตุปีนี้ลดลงทั้งจำนวนครั้งจำนวนผู้บาดเจ็บและจำนวนผู้เสียชีวิตซึ่งมีสองจังหวัดที่ไม่มีความสูญเสียคือจังหวัดนครพนมและสิงห์บุรีแต่รัฐบาลยังไม่พอใจเพราะต้องการลดความสูญเสียมากที่สุดหรืออุบัติเหตุกลายเป็นศูนย์ซึ่งเชื่อว่าแนวทางที่ทำได้คือการสร้างความรู้ให้เกิดความตระหนักและได้รับความร่วมมือจากผู้ขับขี่
ลดลงครับในเรื่องของจำนวนครั้งที่เกิดเหตุจำนวนผู้บาดเจ็บและจำนวนผู้เสียชีวิตลดลงอย่างมีนัยสำคัญนะครับ แต่ว่าถามว่ารัฐบาลก็ยังต้องการให้มากที่สุดทำไงให้คือเป้าหมายตายเป็นศูนย์นะครับแต่มีอยู่สองจังหวัดนะครับที่ไม่มีผู้เสียชีวิตเลยนะครับ คือจังหวัดนครพนมกับจังหวัดสิงห์บุรีนะครับแล้วก็มีอีกหกร้อยกว่าอำเภอนะครับเกือบเจ็ดร้อยอำเภอที่ไม่มีผู้เสียชีวิตนะครับนั่นก็แปลว่าการที่ไม่มีคนตายหรือไม่มีผู้เสียชีวิตในพื้นที่เนี่ยทำได้ ทำได้แต่ว่าการทำมันต้องความร่วมมือทั้งตัวผู้ขับขี่เองแล้วก็การบังคับของเจ้าที่ บังคับยังไงก็ไม่พอถ้าเจ้าตัวไม่มีจิตสำนึกเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะไม่ทำเฉพาะช่วงเทศกาลปีใหม่สงกรานต์จะทำทั้งปีนะครับ
นอกจากนี้ค่ะในการประชุมคณะรัฐมนตรียังจะรับทราบสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยนะคะที่ขณะนี้สถานการณ์คลี่คลายแล้วเหลือเพียงพื้นที่ริมฝั่งแม่น้ำที่ยังมีน้ำท่วมขังเท่านั้นซึ่งอยู่ระหว่างการเข้าไปฟื้นฟูให้กลับเข้าสู่ภาวะปกติโดยเร็วสำหรับการดูแลภัยหนาวค่ะตอนนี้มีพื้นที่ประสบภัยสิบหกจังหวัดและความกดอากาศก็ลดลงอย่างต่อเนื่องโดยนายกรัฐมนตรียังได้กำชับนะว่าให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมถึงผู้ว่าราชการจังหวัดนั้นดูแลแก้ไขปัญหาภัยแล้งในพื้นที่หกจังหวัดที่ขณะนี้ประกาศให้ความช่วยเหลือโดยเร่งด่วนแล้ว สำหรับวาระการประชุมคณะรัฐมนตรีค่ะวันนี้กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีและกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาจะเสนอแนวทางปฏิรูปยางธรรมชาติเพื่อนำไปสู่การสร้างพื้นลู่ลานกีฬาและพื้นอเนกประสงค์เพื่อทำการตรวจสอบนะคะและทดลองซึ่งก็พบว่าเม็ดยางแดงที่ผลิตจากยางธรรมชาติได้มาตรฐานสากลสามารถนำมาทำเป็นลู่วิ่งแทนการใช้โพลียูเรทีนได้ ขณะที่คณะรัฐมนตรีค่ะจะพิจารณากฎหมายหลายฉบับด้วยกันนะคะทั้งร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งที่เกี่ยวกับการบังคับคดีและการบังคับคดีทางอาญาตามคำพิพากษาหรือคำสั่งและอนุมัติร่างแผนแม่บทบริหารงานยุติธรรมแห่งชาติตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ขณะที่กระทรวงการคลังจะรายงานเป้าหมายนโยบายการเงินประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ให้คณะรัฐมนตรีรับทราบด้วย ซึ่งขณะนี้การประชุมคณะรัฐมนตรียังไม่เสร็จสิ้นนะคะแต่หลังจากการประชุมเสร็จสิ้นแล้วหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับด้านเศรษฐกิจค่ะจะมีการเข้าพบหม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเทวกุลรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายเศรษฐกิจนะเพื่อที่จะหารือแนวทางดำเนินการด้านเศรษฐกิจเพื่อขับเคลื่อนนโยบายให้เศรษฐกิจตัวเลขเป็นไปตามเป้าที่วางไว้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะทั้งหมดนี้ก็คือความเคลื่อนไหวที่ทำเนียบรัฐบาลในการประชุมคณะรัฐมนตรีนัดแรกของปีนี้ช่วงนี้เชิญกลับไปทางสถานีค่ะ
ขอบคุณคุณปวีณาค่ะ รายงานมาจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ
ค่ะก่อนที่จะไปปิดเบรก